นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่อง Technical Analysis Explained The Successful Investor Guide to Spotting Investment Trend and Turning Point ของ Martin J. Pring ผมชอบหนังสือเล่มนี้มากแล้วผมเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้จะช่วยนักเทรดหลายคนเลยนั่นก็เป็นเพียงเพราะว่าหนังสือเล่มนี้พยายามอธิบายในจุดที่มีความสำคัญหลายจุดไม่ว่าจะเป็น Dow Theory Market รวมไปถึง Indicator ต่างๆที่เราควรจะจดจำเอาไว้ให้มากที่สุดสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่ผมเชื่อว่าทุกหนังสือให้ความสำคัญมากที่สุดคือจิตวิทยาการเทรดไม่ว่าจะเป็นจิตวิทยาการลงทุนหรือว่าการเทรดก็ตามสองสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งและสองสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราสามารถที่จะประสบความสำเร็จอย่างยืนยาวได้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องเจ็บหนักในกรณีที่เรามีปัญหาในการเทรดหรือการลงทุนผมเชื่อว่าการที่เรากลับมายังจุดเดิมหรือว่าการที่เรากลับมายังสิ่งที่เรียกว่าความเป็นจริงในสิ่งที่เราเป็นเนี่ยมันก็ย่อมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าหนังสือเล่มนี้ให้กับผมนั่นก็คือคำตอบที่สำคัญยิ่งอย่างเช่นตลาดตลาดหนึ่งเนี่ยเราสามารถที่จะเข้าใจมันได้ทั้งหมดหรือเปล่าแน่นอนหนังสือเล่มนี้เน้นไปในเรื่องของตลาดหุ้นและตลาดตราสารหนี้ต่างๆแต่แล้วการที่เราลงทุนในยุคปัจจุบันนี้เรามีการลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็นคริปโตไม่ว่าจะเป็นเทรดทองเทรดตราสารอื่นๆเต็มไปหมดเลยเราจะประยุกต์ใช้ได้อย่างไรผมยังเชื่อว่าหนังสือเล่มนี้ก็ยังมีคำตอบให้กับคนทุกคนอยู่ดีผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการเรียนรู้เรื่องการเทรดสิ่งแรกเลยคือดูว่ามีรูปแบบใดที่เข้าหน้าเทรดของเราได้บ้างเมื่อเราเรียนรู้การเทรดแล้วเราก็ต้องรู้หน้าเทรดของเราหน้าเทรดนั้นก็หมายถึงว่าสิ่งที่มันเป็นไปตามกลไกธรรมชาติของสิ่งที่มันกำลังเกิดขึ้นเช่นเรากำลังเห็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่เห็นอยู่บนกระดานหรือว่าตลาดหุ้นเรารู้แล้วว่าเราต้องการเทรดในหน้าเทรดแบบนี้เราต้องการให้ราคาหุ้นเนี่ยอยู่สูง เอ็ม เอ หรือ Moving Average ห้าสิบ ขึ้นไป รวมไปถึงสูงกว่า เอ็ม เอ สองร้อย ขึ้นไป นี่คือหน้าที่เรารู้เปล่าที่เราต้องดูหน้าเทรดแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆสิ่งหนึ่งที่ผมเรียนรู้จากการเทรดนั่นก็คือมีคนหลายคนไม่รู้จักหน้าเทรดของตัวเองและเขาก็หลงลืมไปว่าสิ่งที่เขาควรจะรู้ที่สุดก็คือ system หรือระบบที่เขาสร้างขึ้นมาว่านี่คือสิ่งที่เขาควรจะเข้าไปหรือเขาควรถอยออกมาโครงสร้างของแต่ละตลาดนั้นต่างกันแต่เราสามารถประยุกต์ใช้ได้ถ้าเราต้องการขยายกรอบความรู้ของเราเมื่อกรอบความรู้ของเรามากขึ้นและขยายวงกว้างมากขึ้นนั่นก็คือหน้าที่ของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องเรียนรู้แล้วว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้คืออะไรหน้าที่ของเราก็คือเรียนรู้ปัจจุบันให้มากที่สุดและเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นว่าเรากำลังเทรดบนพื้นฐานอะไร ไม่ว่าจะเป็นความกลัวความโลภความหลง รวมไปถึงสิ่งที่เราไม่ได้ชัดเจนกับงบการเงินของเรา ตลาดตลาดหนึ่งเราก็ต้องใช้กลยุทธ์หนึ่ง อีกตลาดหนึ่งเราก็ใช้กลยุทธ์อีกกลยุทธ์หนึ่งที่เราจำเป็นต้องประยุกต์ใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ การสิ้นสุดของความจริงนั้นไม่มีวันจบสิ้นเลย ความจริงนั้นแปรเปลี่ยนไป แต่ความหมายของความจริงนั้นยังคงเดิม เมื่อไหร่ก็ตามที่เรามาเป็นนักเทรดนักลงทุน หน้าที่ของคุณก็คือเรียนรู้กับปัจจุบันมากที่สุดและมีสติอยู่กับมัน อย่าพยายามออกนอกกรอบของตัวเอง เรียนรู้วันนี้เป็นวันที่เราต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆตลอดเวลา มันเป็นจุดที่ทำให้เราผิดพลาดก็ได้ ประสบความสำเร็จก็ได้ อย่าเพิ่งดีใจ หรือเพิ่งเสียใจไป เรียนรู้ปัจจุบันว่าวันนี้เป็นวันที่สำคัญที่สุด อยู่กับปัจจุบันเอาไว้ และทุกอย่างจะดีขึ้นเอง แต่ยังไงแล้วเราก็ต้องเรียนรู้จากหลายตลาดอยู่ดี เพราะมันเป็นส่วนที่เราต้องทำความเข้าใจภาวะมวลรวมของตลาด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องเข้าใจภาวะมวลรวมของตลาด นั่นก็คือความหมายอันสำคัญอีกแง่มุมหนึ่งนั่นก็คือเรารู้ได้อย่างไรว่าตลาดนี้ที่เรากำลังลงอยู่ มันยากหรือมันง่าย นี่คือการเปรียบเทียบแล้วมันจะทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็แรงขับเคลื่อนในชีวิตต่อไป อย่างสมมติผมมาลงทุนในตลาดหุ้นแน่นอนผมโฟกัสตลาดหุ้น เวลาผมพูดกับใครว่าผมเป็นนักลงทุน คนจะตอบกลับมาว่าลงทุนคริปโตหรือเปล่า เทรดคริปโตไหม หรือว่ามีตราสารอื่นๆหรือเปล่า เล่นอสังหาไหม เล่นทองหรือเปล่า หรือ forex สิ่งหนึ่งที่ผมตอบกลับไปนั่นก็คือผมโฟกัสที่หุ้นอยู่ตอนนี้ แล้วนั่นก็คือหน้าที่ที่สำคัญที่สุดของผมที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า เออ สิ่งที่สำคัญกว่านั้นนั่นก็คือเราต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าเรากำลังโฟกัสกับตลาดอะไร ถึงตลาดนั้นมันจะดูบูม จะดูมีข่าวคราวมากมาย แต่เราก็ต้องโฟกัสกลับมาอย่างที่จุดเดิมนั่นก็คือตัวของเราเองก่อนว่าเรานั้นกำลังอยากที่จะหาเงินในแง่มุมใด เราอยากจะลงทุนด้วยไหม อยากจะเทรดด้วยหรือเปล่า ตราสารใดที่สามารถลงทุนได้ โดยที่มี passive income ในขณะที่เรากำลังเทรด หรือเราก็อยากจะเทรดอย่างเดียวโดยที่เราไม่ได้สนใจ passive income พอเราเรียนรู้แล้วว่าในเวลาที่เราจะทำ passive income นั้นยาวนานกว่า มันจึงยากกว่าเยอะ สิ่งนี้เราต้องประเมินด้วยตัวของเราเองทั้งหมดทั้งสิ้น อย่าให้ใครมาประเมินเราเด็ดขาด สิ่งที่เราจะได้รับจากหนังสือเล่มนี้ คือการเห็นความเป็นไปได้ของแนวโน้ม ซึ่งแนวโน้มจะกำหนดทิศทางของตลาดต่อไป เมื่อทิศทางของตลาดกำลังถูกเชฟและดัดเปลี่ยน หน้าที่ของเราก็คือเข้าใจภาวะมวลรวมและโมเมนตัมนั้นโดยรวดเร็วและฉับพลัน อย่าพยายามมัวรีรอหรือว่ามัวคิดไปว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนิ่นช้า หรือว่าสิ่งนี้ทำให้เราไม่เข้าใจความจริง ให้คิดซะว่าตลาดเปรียบเหมือนธรรมชาติ เมื่อธรรมชาติเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนตาม อย่าทู่ซี้ดึงดัน อย่าคิดว่าฉันมีเงินเท่านี้ ฉันมีกำลังและความสามารถมากมายก่ายกอง ฉันจะเปลี่ยนเทรนให้ดู แน่นอนเมื่อไหร่ก็ตามที่เทรนหลักมันไม่เกิดขึ้น volume มันไม่ตามมา เราไม่ได้เจ้าของตลาด เราอย่าสวนกระแสเทรนอย่างเด็ดขาด หนังสือแนวโน้มทุกๆเล่ม และหนังสือเทรดทุกๆเล่ม ล้วนมาบ่งบอกให้เรารับรู้ว่าเราต้องยอมศิโรราบกับธรรมชาติอย่างเด็ดขาด อย่าพยายามมีคำถามอะไรมากมาย เรียนรู้ที่จะอยู่กับปัจจุบัน ณ วันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ก็แค่เปลี่ยนแปลงไปแล้วเท่านั้นเอง สิ่งที่เราได้รับจากหนังสือเล่มนี้ คือการเห็นความเป็นไปได้ของแนวโน้ม ซึ่งแนวโน้มจะกำหนดทิศทางของตลาดต่อไป เมื่อแนวโน้มนั้นกำหนดทิศหลักของเรา เราก็ต้องตามแนวโน้มเป็นหลัก ซึ่งการที่เราต้องตามแนวโน้มมันก็คือคำตอบที่ชัดเจนอยู่แล้วว่ามันคือหน้าที่ของทุกๆคน ถ้าเกิดสมมุติว่าแนวโน้มเปลี่ยน สิ่งที่เราต้องทำก็คือเปลี่ยนตามแนวโน้มนั้น แนวโน้มเปรียบเหมือนกระแสลม กระแสลมมันก็เป็นเหมือนสิ่งที่จะบังคับทิศทางเราหางเสือเรา รวมไปถึงอนาคตที่เรากำลังจะบ่ายหน้าไป แน่นอนว่าการเทรดเนี่ยผมเชื่อว่ามันสอนหลายๆคน แล้วมันก็สอนตัวผมเยอะเลย ในแง่มุมของการเปลี่ยนแปลง ในแง่มุมของการปรับตัว ใครยอมรับการเปลี่ยนแปลงได้เร็ว และปรับตัวได้เก่ง คุณจะสามารถยืนหยัดต่อตลาดนี้ได้นานอย่างยิ่ง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้เรียนรู้ความเป็นจริงอยู่ข้อหนึ่งว่า ทุกอย่างมีเวลาของมัน จังหวะสำคัญกว่า สิ่งทุกสิ่งบนโลกใบนี้ เพราะถึงแม้เราจะมีทรัพยากรมากมาย แต่เราไม่มีจังหวะเลย ในท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องเข้าใจความจริงว่ามันไม่มีทางเปลี่ยนแปลง ถ้าเราไม่เจอจังหวะนี้ นี่แหละจึงเป็นคำตอบของชีวิตว่าจังหวะเนี่ยสำคัญที่สุด สุดท้ายนี้หากเราเป็นนักเก็งกำไร เราจะไม่สามารถมีระบบได้อย่างชัดเจน แต่ถ้าเราเป็นนักเทรด เราจะสามารถออกแบบระบบที่เข้ากันกับชีวิตได้ง่ายขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเป็นนักเทรด หรือว่านักเก็งกำไร นั่นคือความแตกต่าง เราจงระบุตัวเองให้ชัดเจนก่อน ก่อนที่เราจะเข้ามาในตลาด เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเข้ามาในตลาดมากขึ้น เราก็จะเกลาตัวเองมากขึ้น ก่อนนี้เราอาจจะคิดว่าตัวเองเป็นนักเก็งกำไร แต่แล้วตลาดนั้นเชฟเราดัดเปลี่ยนเรา ให้เราเป็นคนที่เป็นนักเทรดตัวยง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ขอให้คุณเรียนรู้ว่าตลาดมันจะเกลาคุณในสิ่งที่คุณเป็นจริงๆ ธรรมชาติจะหลอมรวมคุณ ให้คุณเป็นส่วนหนึ่งของตลาดแน่นอน ขอให้คุณเรียนรู้ที่จะตั้งใจและมุ่งมั่นในทางเดินของคุณ ไม่ว่าทางเดินนี้จะดีหรือไม่ดีอย่างไร ขอให้คุณเชื่อมั่นมัน ขอให้คุณเรียนรู้ว่าวันนี้จะต้องมาถึงไม่ว่าวันใดสักวันหนึ่ง วันที่ดีและวันที่เลวร้าย มันก็เป็นเพียงแค่วันวันหนึ่งที่มันผ่านมาในชีวิตของเรา อ่านหนังสือเล่มนี้นำมาประยุกต์ใช้ แล้วเราจะเป็นนักเทรดที่เก่งกาจสามารถในยุคนี้อย่างแน่นอน ผมเชื่อว่าทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอ ขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด แฮชแท็ก เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ